สวัสดีค่ะ LISA มาลงรูปของขวัญที่ Celine และ Bulgari มอบให้เธอสำหรับวันเกิดปีที่ 26 ของ LISA BLACKPINK GBA ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของแบรนด์แฟชั่นระดับโลกอย่าง Celine และ Bulgari เริ่มด้วย Bulgari ก่อนนะคะเพื่อนๆ Bulgari ส่งของขวัญสุดพิเศษเป็นสร้อยคอคอลเลกชัน Diva Dream ซึ่งราคาสร้อยคอคอลเลกชันนี้หลายแสนบาท Bulgari มีการ์ดอวยพรวันเกิดให้ LISA ด้วย โดยมีข้อความสุดอบอุ่นว่าถึง LISA ที่รัก คุณคือจุดกำเนิดสำหรับแรงบันดาลใจของเราส่องสว่างสร้างแรงบันดาลใจให้คนนับล้านทั่วโลก ส่งความปรารถนาที่อบอุ่นที่สุดในวันเกิดของคุณ สุขสันต์วันเกิด LISA ด้วยรักจากทีมงาน Bulgari Official ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ เคยมี Blinks ได้มีการถามคุณ Babin ว่าอวยพรวันเกิด LISA แล้วหรือยัง และคุณ Babin CEO ของ Bulgari ก็ได้ตอบกลับ Blinks ว่าได้อวยพรวันเกิดของ LISA เป็นการส่วนตัว พร้อมส่งของขวัญสุดพิเศษให้กับ LISA BLACKPINK แล้ว ซึ่งพอ LISA มาอัพภาพลงใน IG ของเธอ ก็ยิ่งทำให้ชาวเน็ตปลื้มปริ่มในความแสนดีและใส่ใจ LISA ซึ่งเป็น Global Brand Ambassador ของ Bulgari อย่างที่สุด นอกจากนี้นะคะทาง Bulgari Official ก็ได้มาเม้นโพสต์ล่าสุดของ LISA เป็นภาษาอิตาลีอีกด้วยว่า สุขสันต์วันเกิด LISA ที่รัก ซึ่งครั้งนี้เนี่ย Bulgari ก็ได้ใจ Blinks ไปเต็มๆ ถึงความเอาใจใส่และแสนดีกับ LISA เสมอมา มาทางฝั่ง Celine กันบ้างนะคะเพื่อนๆก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน Celine ส่งกระเป๋าถือใบใหญ่ให้ LISA ซึ่งมีใบเดียวในโลกที่มีตัวหนังสือคำว่ามาโนบาน ซึ่งเป็นนามสกุลของ LISA BLACKPINK โดยก่อนหน้านี้ทาง Celine เคยส่งกระเป๋าที่มีตัวหนังสือเป็นชื่อของ LISA มาให้เธอ และในวันเกิดครบรอบ 26 ปีของ LISA ทางแบรนด์แฟชั่นระดับโลกอย่าง Celine ก็ไม่พลาดที่จะส่งของขวัญสุดพิเศษใบเดียวในโลก พร้อมกับช่อดอกไม้สวยๆ บวกกับการ์ดอวยพรวันเกิดให้กับ LISA ซึ่ง LISA ได้โพสต์ลงใน IG ของเธอเช่นกัน LISA แท็กถึง Celine ด้วยนะคะ และหลังจากที่ LISA โพสต์ IG คุณปีเตอร์แห่ง Celine ก็รีบเข้ามากดถูกใจทันที พร้อมกับส่งอีโมจิคอนรูปหัวใจรัวๆ นอกจากนี้ก็มี account ของ Celine Woman ที่เข้ามาอวยพรวันเกิดของ LISA ด้วย LISA มาโพสต์ IG ในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าเธอได้รับเค้กรูปแมวสุดน่ารักสีดำด้วยนะคะเพื่อนๆ และเธอก็ยังเผยให้เห็นคลิป birthday สุดน่ารักที่แสนจะพิเศษลงใน IG ของเธอด้วย เมื่อแฟนๆ ได้เห็นก็ต่างกดถูกใจและแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ถึงความน่ารักของ LISA และขอบคุณ Bulgari และ Celine ที่ส่งของขวัญให้ LISA พร้อมกับสนับสนุน LISA มาโดยตลอด และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ